อ้างเป็นญาติกองทัพพีคโผล่ตอบชัดๆ ใช่จริงไหม ซุ่มกิ๊กเบลล่าควงกันไปอยุธยา เป็นประเด็นร้อนๆที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกับกรณีเพจเจ๊มอยร้อยแปดนั้นได้โพสต์ถึงคู่จิ้นสุดฮอตที่ในตอนนี้อาจจะกลายเป็นคู่จริงแล้วก็เป็นได้หลังมีคนตาดีได้เห็นทั้งคู่ควงกันไปที่อยุธยา โดยเจ๊มอยนั้นได้ให้รายละเอียดคำใบ้แน่นๆว่า ตอนเล่นละครด้วยกันก็ไม่อินมาก แต่กูชอบพระเอกมากล่าสุดอีแมวเห็นทั้งคู่นั้นไปอยุธยาด้วยกันมุ้งมิ้งเชียว แต่กูคิดว่าน่าจะไปเรื่องงานแหละ แต่วันนี้นางเอกโสดแล้ว และถ้านางเอกจะกิ๊กกับพระเอกคนนี้ กูคิดแล้วคิดอีกว่าจะยินดีดีไหมนะเฮ้อ จริงๆเรื่องนี้ทั้งกองเขาก็รู้กันมานานแล้วนะ ว่าคู่นี้ไม่ใช่แค่พี่น้อง แต่ชอบกันจริงจัง ถึงขั้นไปมาหาสู่กันที่บ้าน เค ถ้าเขาจะคบกันจริง กูจะทำใจ ถ้าแกชอบฉลาด แกข้ามเราไปเลย แต่ถ้าแกชอบคนสวย แกก็ข้ามเราไปเลย และหลังจากคำใบ้นี้เหล่าชาวเน็ตนั้นก็ออกมาคอมเมนต์ถ่ายกันไปมากมาย โดยสองคู่ที่ถูกชี้เป้ามากที่สุดก็จะเป็นคู่ของเกรท วรินทรและเก้า สุภัสสรา รวมไปถึงเบลล่า ราณีและกองทัพพีค สำหรับคู่หลังนี้ล่าสุดรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ได้เปิดเผยคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นญาติของหนุ่มกองทัพพีคได้ออกมาชี้แจงข่าวนี้แทนว่าหลังจากตนนั้นได้ถามไถ่ข่าวนี้ทางปราบยุทธพิชัยคุณพ่อของหนุ่มพีคแล้วยืนยันว่าทั้งคู่เป็นแค่พี่น้องร่วมงานกันเท่านั้นไม่ได้กุ๊กกิ๊กกันแต่อย่างใด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ